สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะเจ๊ตุ่มจะปลูกบวบพี่น้อง บวบมีอยู่แล้วเนี่ย เม็ดมัน หยอดเอาไว้ มันจะติดหรือไม่ติดก็ช่างมัน
อะ ป้าตุ่มอย่าเพิ่งท้อแท้ใจไป
เรา เรามีเยอะ
ป้าตุ่มท้อแท้ใจเร็วอะ
ไม่ท้อแท้ใจ ก็เพราะมันมีเยอะไงเราเรามันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เราก็เที่ยวปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้ ปลูกบวบครับพี่น้อง บวบกลมบวบกลม หมดแล้วมั้ง
ยังอ่ะป้าตุ่ม
หมดแล้ว เอาลูกนี้ดิ ลูกนี้มีไหม โอ้มีอยู่ ปลูกบวบครับปลูกบวบ
ป้าตุ่มหลุมสุดท้าย
สุดท้ายได้ไหม อ้าวหมดแล้วเอาเอาลูกนั้นมาลูกใหญ่มา อืมปลูกแล้วนะคะ เอาถ่ายให้หน่อยจับถ่ายวางมือ เอา
ไม่มองไม่ชัดเลย
ใส่กระเป๋าไว้ ถมดินก่อนนะพี่น้องปลูกบวบค่ะ ปลูกง่ายๆ เกิดก็เอาไม่เกิดก็ไม่เป็นไร
เพราะว่ามีอีกหนึ่งอัน
มีเยอะ
ป้าตุ่มไปสอยจากบ้านป้าตุ่มมาก็ได้
อืม
โหทำไมป้าตุ่มใส่เยอะจังเลย
อืมไม่เป็นไรเรามีเยอะ
พอแล้วใช่ไหม
มาทางนี้ ปลูกบวบกันนะคะพี่น้อง บวบกลมบวบกลมอร่อย ฝนตกฝนตกกันเลยปลูก เดี๋ยวนี้จะ เคาะเคาะเอาไว้ ให้มันเกิด
แล้วหลุมที่ป้าตุ่มขุดอะ ไป
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ มาปลูกบวบค่ะ
ไปนู่นกันนะ
ไปไหน
กลับบ้าน
หาเพื่อนเหรอ เล่นด้วย เล่นกับเพื่อนให้สนุก บรรยากาศ ที่ผมก็มาปลูกบวบนะคะพี่น้อง ปลูกเลยหลายหลุมอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ